สวัสดีครับ สวัสดีครับนะวันนี้พามาดูรถเก๋งอเนกประสงค์นะครับโฉบเฉี่ยวสปอร์ต อีกครั้งนะครับ ห่างหายไปนานเลยกับการพามารีวิวรถหมดสัญญาเช่าที่เป็นรถเก๋งนะครับ แบบเอาไปใช้งานในครอบครัวนะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะ ผมบอกเลย โคตรสวยนะ เป็นสีขาวนะ เป็นโฉมปัจจุบันและใครที่มองหาอยู่และที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะอ่ะคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวโฉมปัจจุบันนะครับเป็น หนึ่งจุดแปด เบนซินล้วนไม่ใช่ตัวไฮบริดใดๆทั้งสิ้นนะครับ และดูนะครับรอบคันนะครับ มีรอยเล็กน้อยนะครับ เพียงเท่านั้นนะและดู นี่คือรอบคัน อืม สวยเลยนะครับกับคันนี้ ใครที่จะไปออกป้ายแดงนะ ผมบอกเลยคันนี้มีล้านนะครับ และเดี๋ยวดูนะครับ กับคันนี้interior ภายนอกภายใน คือฟังก์ชันจัดเต็มมากนะ นี่ใครที่ยังไว้ใจและเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพของ Toyota ผมบอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ นี่คือรอบคันนะครับ มีตำหนิฝั่งซ้ายเท่านั้นนะครับ ที่วงไว้ตรงกระจกหูช้างนะครับอ่าตรงนั้นเดี๋ยวเก็บงานให้ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันนะครับ เปิดมานะครับ คันนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยปลอดภัยขั้นพื้นฐาน แล้วก็มีในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่า อ่าแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะนี่ ตรงนี้เมื่อมีรถนะครับวิ่งมาจุดเขาเรียกจุดบอดของสายตานะครับอ่าเข้าใจว่าระบบนี้คือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะนี่ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มมากนะครับ แล้วก็เบาะนั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะ เป็นปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่ มาพร้อมปุ่ม push start นะครับ คันนี้วิ่งมาทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตร รับประกันไมล์แท้เช่นเคย รถที่ที่เซอร์วิสศูนย์เท่านั้น เกียร์ออโต้นะครับ นี่มาพร้อมหน้าจอแล้วผมบอกเลยว่า คันนี้กล้องมองหลังชัดอย่างกับ โฟร์ เค นะครับ ชัดอย่างกับ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็มีนะครับกุญแจให้ทั้งสิ้นนะสองดอกนะครับ ลูกค้า เป็นกุญแจ smart keyless เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบาะหนังนะฮะ เบาะหนังและดูนะครับในส่วนของด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะครับ กว้างโอ่โถงโล่งสบายนะครับ ตามสไตล์ของ Toyota ที่คนไทยนิยมใช้นะครับ และดูนะครับ รถไม่โทรมนะ ดูแลถือว่าดีเลย มีแอร์หลังให้พร้อมนะคันนี้นะพร้อมกับอ่าเขาจะ พอร์ต ยู เอส บี นะครับ Type C เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อหรือชาร์จสมาร์ทโฟนดูซิว่าเป็นพอร์ตแบบไหน อ่ะ มี Type C นะครับ แล้วก็ อ๋อ Type C Type C สองพอร์ตเลยนะครับ Type C สองพอร์ต เพราะปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนโซนโฟนส่วนใหญ่จะเป็น Type C ละนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านให้ด้านในห้องโดยสารแล้วดูโหไม่มีขาดนะครับแล้วไม่มีคราบครีมนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ กับคันนี้ที่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถวิ่งมาแค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับ สอง ปีเท่านั้น เดี๋ยวไปดูในส่วนของอฝากระโปรงท้ายแล้วก็ด้านหน้าห้องโดยสารกันนะครับ ไป อ่า เปิดมานะครับกทห้าศูนย์ห้าสองนะ นี่รถปี สองพันยี่สิบสาม ห้องเก็บสัมภาระ โอ้โห ใหญ่เลยนะครับ เห็นไหม นี่ที่เห็นคราบสกปรกต่างๆ นี่รถยังไม่ได้ทำการสปาใดๆทั้งสิ้นนะ หากใครที่เพิ่งเข้ามารับชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับ หรือช่องนี้เป็นครั้งแรกของผมแจ้งตรงนี้เลยนะครับ ของเราจะเป็นรถหมดสัญญาเช่าที่ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นยาง temporary นะครับ อ่า ซึ่งถือว่าดีกว่าชุดซ่อมยางนะ ไอตัวชุดชุดนี้ อ่า ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมใช้มากกว่านะครับ แล้วก็เป็นอะไหล่ฉุกเฉินนะครับ นี่ โอ้ถือว่าพร้อมเลย แล้วก็จุดยึดหัวน็อตต่างๆ ในส่วนของ ฝากระโปรงท้ายเห็นไหมฮะ นี่ นี่ครับ นะกล้องไม่โฟกัส นี่เห็นไหม หัวน็อตไม่เคยขยับเนียนๆเลยนะครับ เนียนๆเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ผมดูให้ละนะครับ ด้านท้ายผ่านไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มา อ่า มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องเนียนๆใสๆแบบนี้เลยกับขุมพลัง หนึ่งจุดแปด นะครับของ Toyota Corolla Altis นะ นี่ สี่สูบนะฮะ แล้วการทำงานของเครื่องยนต์คือเดินนิ่งมากนะฮะ อ่า แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยขยับไม่เคยแกะเลยนะครับ คานเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นความสกปรกจากการใช้งานเพียงเท่านั้นนะครับ รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรมาทั้งนั้นนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ อ่า นี่ก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับ คันนี้สวยไหมนะ เดี๋ยวไปสรุปเรื่องของราคาคันนี้กัน อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ กับคันที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ คันนี้เป็น All New Toyota Corolla นะครับ Altis หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม รถใช้งานมาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับ ระยะทางการใช้งานมา เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วสภาพโดยรวมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมถือว่าสวยเลย คันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ ใครที่เคยเข้ามารับชมนะครับ จะทราบดีว่ารถหมดสัญญาเช่าของเราที่นี่คือ service ที่ศูนย์เท่านั้น นั่นหมายความว่ารถทุกคันนะครับไม่สามารถกรอไมล์ได้รวมไปถึงรถทุกคันเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนของเหลวต่างๆนะครับ ตามรอบตามระยะของเขาตลอดเลย การดูแลที่ทั่วถึงก็นำมานำมาซึ่งการใช้งานที่ได้ระยะยาวนะอ่ะในเรื่องของราคากันบ้างนะครับคันที่คันนี้นะครับราคาปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น นะครับ สองพัน ราคานี้ซื้อสดรวม VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านไหนสนใจรีบๆ inbox เข้ามานะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ นอกเหนือจากการซื้อสดแล้วนะ ขออภัยนะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยคันนี้สามารถจัดได้เต็มได้เลยนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาโทรเข้ามาที่ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า นะครับ หรือต้องการเข้ามาดูรถตัวจริงสามารถมาดูได้ที่สาขาบางนาติดกับไบเทคบางนาแบบนี้เช่นเคยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ หากมีรถสวยๆนะครับ คันไหนน่าสนใจ เดี๋ยวผมพามารีวิวแบบเจาะจงแบบรายคันแบบนี้ให้พี่ๆทุกคนรับชมนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ